โอเค นี่คือ Brooks Ghost 13 นะครับ รองเท้าที่มาพร้อมกับความนุ่มสบายนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่อยู่กับทาง Brooks มายาวนานถึงรุ่นที่ สิบสาม แล้วนะครับ พูดตรงๆว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่ถือว่ารีวิวยากคู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อเทียบกับรองเท้า ซีรีส์อื่นๆของค่าย Brooks เองนะครับ ก็ดูจะเป็นรองเท้าที่ไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของนวัตกรรม เรื่องของเทคโนโลยี แต่อย่าลืมนะครับว่ารองเท้าคู่นี้มาถึงรุ่น สิบสาม แล้ว ฉะนั้นคู่นี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน อย่างที่บอกไปครับ นี่คือ Brooks Ghost 13 นะครับ รองเท้าวิ่งที่เน้นความนุ่มสบาย เป็นรองเท้าแนวพระรองนะครับ ที่ไม่ได้โดดเด่นหรือว่าหวือหวา เหมือนรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ๆจากทางค่าย Brooks แต่ด้วยชื่อชั้นของรองเท้านั้นต้องถือว่าไม่ธรรมดา เพราะไม่อย่างนั้นก็คงอยู่ไม่ยาวนานถึงรุ่นที่ สิบสาม นี้แล้วนะครับ ราคาปัจจุบันจากทางเว็บ brooks thailand dot com นะครับ อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคาป้าย แต่ว่าปัจจุบันลดเหลืออยู่ที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเอง เทคโนโลยีที่มากับรองเท้าต้องเรียกได้ว่าเป็นรองเท้าที่มีความโคตรมินิมอลนะครับ เพราะว่าวัสดุที่มากับรองเท้าเนี่ยมุ่งเน้นให้นักวิ่งโฟกัสกับการวิ่งจริงๆนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับ upper midsole แล้วก็ outsole แค่นั้นเองนะครับ ส่วนประกอบอื่นๆ นอกนั้นไม่มีอะไรพิเศษเลย midsole นะครับก็เป็นโฟม dna loft นะครับที่ถูกคิดค้นขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็น midsole ที่นุ่มที่สุดของทาง Brooks ที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างโฟม อากาศ และก็วัสดุยางเข้าด้วยกัน ที่จะช่วยลดแรงกระแทก แรงสะเทือนที่เกิดจากการวิ่ง ให้ความรู้สึกนุ่มสบายและการตอบสนองได้ดี ในรุ่นนี้นะครับเจ้าโฟม dna loft นะครับก็มาตั้งแต่หน้าเท้าไปจนถึงส้นเท้าเลยทีเดียว ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเรื่องความสบายจะไม่ได้รับเท่าเทียมกันจากหน้าเท้าจนถึงส้นเท้าครับ มาพร้อมกับ Engineer Air Mesh นะครับที่ยืดขยายได้ค่อนข้างดีนะครับ อาจจะไม่ใช่ Upper ที่มีความนุ่มหรือว่าเบาสบายที่สุด แต่ถือว่าการระบายอากาศทำได้ค่อนข้างดีเลยครับ Outsole ยางที่ถูกวางตำแหน่งมาแบบแยกส่วนนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่า segmented crash pad นะครับ ลักษณะคล้ายๆตีนตะขาบของรถถังอะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะให้ความรู้สึกที่นุ่มสบายแล้วก็ไปกับพื้นที่มีลักษณะแปลกๆได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นเรียบพื้นถนน หรือว่าวิ่งเทรลเบาๆ ผมก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามรองเท้าคู่นี้ออกแบบมาเพื่อการวิ่งถนนโดยเฉพาะนะครับ เหมาะกับคนที่มีลักษณะอุ้งเท้าเป็นแบบ neutral นะครับ หรือว่าเท้าปกตินะครับ ส่วนคนที่มีหน้าเท้า สอง อี ก็ใส่คู่นี้ได้ไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่ารุ่นนี้เป็นแบบ สอง อี ครับผม แน่นอนครับก็ต้องมีสิ่งที่ผมชอบและไม่ชอบนะครับ สิ่งที่ผมชอบข้อแรกก็คือเรื่องของราคาแล้วก็ความคุ้มค่าของรองเท้าคู่นี้ครับ อย่างที่บอกไปราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าถ้าเกิดได้ช่วงลดราคาจริงๆนะครับ อาจจะได้รองเท้าคู่นี้ในราคาไม่ถึง สามพัน ด้วยซ้ำ น่าสนใจมากๆ เพราะว่าความคุ้มค่าความทนทานวัสดุต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาอย่างที่ผมได้บอกไป แต่ว่า นี่คือรองเท้าคู่แรกๆที่ผมใช้ในการฝึกซ้อมวิ่งไกลนะครับ วิ่งฮาล์ฟมาราธอนคู่แรกผมใช้กับซีรีส์ Brooks Ghost นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นหนึ่งในรองเท้าที่ผมแนะนำนักวิ่งหน้าใหม่เสมอว่า ถ้าเกิดคุณคิดอะไรไม่ออกลอง Brooks Ghost ก็ได้นะครับ Upper นะครับเป็น Mesh หรือว่าผ้าตะข่ายที่ระบายอากาศได้ดีนะครับ หน้าเท้ากว้างใส่สบายไม่ร้อนเท้าแน่นอนนะครับ confirm เรื่องของความสบายเรื่องของความทนทาน รวมๆแล้วคุ้มค่าครับกับรองเท้าราคานี้นะครับ แล้วก็ใส่ได้ยาวๆสำหรับคนที่อยากจะใช้ใน รองเท้าที่วิ่งเพื่อสุขภาพทั่วๆไป แล้วก็ ใช้ในการ long run หรือว่าวันที่ recovery เบาๆ ผมว่าคู่นี้ตอบโจทย์นะครับ แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับก็คือเรื่องของดีไซน์แล้วก็ fitting นะครับ คู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกับคู่ที่ผมเคยใส่ก็คือ Ghost ห้า นะครับ ซึ่งผมซื้อมาในปีประมาณ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าดีไซน์พัฒนาขึ้นมากกว่าคู่นั้นมากๆ เพราะว่าคู่นั้นดูโคตรลุงนะครับ แต่ว่าคู่นี้แบบเออใส่แล้วดูเข้าข้อไม่อวบอ้วนจนเกินไปนะครับ อย่างไรก็ตามมันก็อาจจะไม่ใช่ดีไซน์ที่ทุกคนจะชอบนะครับ ลักษณะมันจะแบบ ดูเป็นรองเท้าวิ่งจ๋าๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่า ซีรีส์ Brooks Ghost เนี่ยก็ถือว่าเดินทางมาไกลพอสมควรกับเรื่องของดีไซน์นะครับ ส่วน fitting นะครับอาจจะไม่ใช่รองเท้าที่ให้ fitting ที่พรีเมียมที่สุดนะครับ แต่ผมมองว่าคู่นี้เป็นรองเท้าที่เน้นใส่สบายๆนะครับ ฉะนั้นก็ต้องแลกมากับเรื่องของ fitting ที่อาจจะไม่ได้รัดแน่นหรือว่าพรีเมียมมากเหมือนรองเท้าคู่อื่นๆนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบข้อที่สองนะครับก็คือไม่มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเลยนะครับ หลังจากที่ใช้เจ้า dna loft นะครับที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ แน่นอนว่าในปี สองพันยี่สิบ นี้ midsole ตัวนี้เนี่ยอาจจะถูกพัฒนาขึ้นแล้วนะ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบแตกต่างไปจากเดิมนะครับ ไม่ได้มีวัสดุอะไรพิเศษ แต่ก็นะรองเท้าคู่นี้มันเป็นรองเท้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เน้นเรื่องของการวิ่งจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้จะไปแข่งขันในตลาดของ Innovation ฉะนั้นผมเข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งสุดท้ายที่ไม่ชอบก็คือเรื่องของราคานะครับ ถึงแม้ผมจะบอกว่ามันคุ้มค่าในแบบของมันนะครับ ถ้าหาในช่วงลดราคาได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นราคาเต็มแล้วเนี่ย รองเท้าคู่นี้ราคาประมาณนี้เนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นรองเท้าที่มีคู่แข่งค่อนข้างเยอะในตลาดนะครับ แล้วก็ ส่วนมากเขาจะทำรูปแบบที่เฟี้ยวฟ้าวแล้วก็สีสันที่จัดจ้านมากกว่านี้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นสาวก Brooks แล้วก็ยังชอบดีไซน์แบบนี้ชอบ feeling แบบนี้อยู่ ผมก็ยังมองว่า Brooks Ghost นะครับยังเป็นซีรีส์ที่ มาตรฐานสูงอะ่ะ ถ้าใครติดตามช่อง where to run มานะครับจะรู้ว่ารองเท้าจากค่าย Brooks เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นักนะครับ รองเท้ารุ่นนี้เป็นหนึ่งในรองเท้าที่ผมมักจะแนะนำให้รองเท้าวิ่งหน้าใหม่ ให้ได้ลองอยู่เสมอๆ เพราะว่าเมื่อย้อนไปในปีประมาณ สองพันสิบสอง หรือว่าประมาณ แปด ปีที่แล้วเนี่ยนี่เป็นรองเท้าคู่แรกจากทาง Brooks นะครับที่ทำให้ผมได้ฝึกซ้อม จนสามารถวิ่งจบระยะฮาล์ฟมาราธอนได้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เวลา หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที ผมใช้รองเท้าซีรีส์นี้ในการฝึกซ้อม โดยที่ไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับการวิ่งระยะไกลมากเลยนะครับ ซ้อมได้แบบตัวเอง ซ้อมด้วยตารางของตัวเองที่คิดค้นขึ้นมาเอง แล้วก็ซ้อมกับ ช่วงเวลาว่างหลังจากเลิกงานเท่านั้นเอง เอาจริงแล้วในความเรียบง่ายของเจ้า Brooks Ghost 13 คู่นี้เนี่ยจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นจุดขายของมันก็ได้ครับ ก็คือเรื่องของความมินิมอลนะครับ คืออยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่เรื่องของการวิ่ง ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของนวัตกรรมอะไรมากมาย แล้วเรื่องของวัสดุต่างๆเนี่ยมันก็ถือว่าตอบโจทย์ในตัวมันเองได้อยู่แล้วนะครับ หลังจากที่ผมดูรีวิวซีรีส์ Brooks Ghost ย้อนหลังไปเมื่อประมาณเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยซีรีส์ Brooks Ghost นะครับไม่เคยได้คะแนนต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรองเท้าที่ ถูกให้คะแนนอยู่ในขั้นสูงมาตลอดนะครับในตั้งแต่ในช่วงของ Brooks Ghost สี่ Brooks Ghost ห้า ขึ้นมาจนถึงซีรีส์นี้ก็ต้องถือว่าเป็นรองเท้าที่มาตรฐานสูงอยู่แล้วครับ ฉะนั้นผมมองว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยสามารถใส่ในการออกกำลังกายได้สบายๆนะครับ หรือว่าใครที่อยากใส่รองเท้าซ้อมมาราธอนซ้อมวิ่งไกลขึ้น คู่นี้ตอบโจทย์แน่นอนครับจากคะแนนหรือว่าสกอร์ที่ได้รับจากการรีวิวต่างๆทั่วโลกนะครับ Ghost 13 คู่นี้นะครับอาจจะไม่ใช่รองเท้าวิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ผมคิดว่าเรื่องของคุณค่าทางจิตใจสำหรับผมนะ มันได้อยู่ คิดว่านี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีครับ แล้วก็เชื่อว่าค่ายนี้เนี่ยเป็นหนึ่งค่ายที่ไม่ได้น้อยหน้าใครในตลาดณปัจจุบัน ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะครับ แล้วก็ทดลองใส่กันดูว่าจะชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับ ผมเชื่อว่ายังมีสาวก Brooks อีกหลายท่านนะครับที่อยู่ในเพจนี้แล้วก็ติดตามทางวิดีโอนี้นะครับ ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่าคู่นี้ชอบไม่ชอบยังไงนะครับ หรือว่าใครมีโอกาสได้ลองซีรีส์อื่นจากทาง Brooks บอกให้ผมรู้หน่อยแล้วกันว่าซีรีส์ไหนน่าลองน่าโดนหรือว่าชอบอะไรกับซีรีส์นั้นๆนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทาง Brooks Running Thailand นะครับที่ได้ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้นะครับโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลย ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันนั้นที่ผมใส่ Brooks เนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกันแบบนี้ วันนี้ก็ ถือว่าทำให้ผมคิดถึงวันวานอีกครั้ง แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันวิดีโอหน้ากับผมเต้ย where to run วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ